นี่ก็เป็นวันสุดท้ายของเราสองคนนะคะเจ็ดโมงเช้าวันนี้เราก็จะไปลงน้ำเย็นนะคะ ประโยชน์ของมันเยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะ Emma จะมาเล่าให้ฟังมันมีทั้งหมด เจ็ด ประโยชน์เลยทีเดียวก็คือ หนึ่งนะคะมันช่วยกระตุ้นการไหลหมุนเวียนของโลหิตนะคะทำให้ร่างกายเราตอบสนองต่อความเย็นนะคะ ช่วยลดการหดและการขยายหลอดเลือดทำให้เลือดเราสูบฉีดดีขึ้น สอง เพิ่มพลังงานและความสดชื่น เพราะน้ำเย็นกระตุ้นระบบประสาททำให้เรารู้สึกตื่นตัว สาม มันช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งตัวนี้มันช่วยได้ดีและฟื้นฟูหลังจากเราออกกำลังกาย สี่ กระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้ร่างกายเรารักษาอุณหภูมิ และทำให้ระบบเผาผลาญเราดีมากขึ้นนะคะและข้อห้ามันก็ยังช่วยกระตุ้นทำให้ร่างกายเป็นแบบนี้เป็นระยะระยะ และช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงมากขึ้น หก ก็คือมันช่วยทำให้จิตใจเราปลอดโปร่งลดความเครียดใครที่เครียดลงน้ำเย็นเลยค่ะ เพราะสมองของเราเนี่ยมันหลั่งโดพามีนและสารสื่อประสาทจะช่วยทำให้เรารู้สึกดี ฝึกใจและฝึกวินัยการลงแช่น้ำเย็นทุกวันทำให้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่ง ใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดติดตามไว้นะคะ